สวัสดีครับ วันนี้ทาง อินดี้บาร์แชนแนล นะครับ จะนำเสนอพระเครื่องของหลวงปู่เหรียญ วรลาโภเหมือนเดิมนะครับ มาให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับศิษย์หลวงปู่เหรียญทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็เป็นรุ่นนี้นะครับ สมเด็จ ห้า อังคารนะครับ สมเด็จ ห้า อังคารนะครับ รุ่นนี้นะครับ ผมก็ได้หนังสือมาด้วยนะครับ ก็เลยอยากแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับ สมเด็จ ห้า อังคารรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างขึ้นในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ เพื่อนำออกให้ผู้มีจิตศรัทธาเช่าบูชานะครับ ณ วัดอรัญญบรรพตนะครับ ตำบลบ้านหม้อนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ รุ่นนี้นะครับ ก็วัตถุประสงค์หลักๆนะครับ ก็คือเพื่อจัดสร้างนะครับ จัดสร้างพระสุธรรมเจดีย์นะครับ ใน ในยุคนั้นนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ โดยองค์การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับ แห่งประเทศไทยนะครับ โดยวัตถุประสงค์นะครับ หลักๆก็เพื่อเป็นเครื่องรำลึกในคุณธรรมสัมมาปฏิบัติของหลวงปู่เหรียญ วรลาโภนะครับ แล้วก็เป็นเครื่องรำลึกบูชาถึงพระรัตนตรัยนะครับ และเพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ พระธรรมพระอิทธิธาตุนะครับ เกศาธาตุนะครับ ของหลวงปู่ครูบาอาจารย์ เช่น หลวงปู่เสานะครับ หลวงปู่มั่นนะครับ หลวงปู่สิม หลวงปู่สาม หลวงปู่ตื้อนะครับ หลวงปู่ขาว แล้วก็หลวงปู่หลุยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นศูนย์การศึกษาธรรมะนะครับ แล้วก็เผยแผ่ปฏิบัติธรรมนะครับ แล้วก็มีการกระจายบุญนะครับ หลักๆ งบประมาณในการสร้างปีนั้นนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ ในส่วนของสมเด็จ ห้า อังคารนะครับ กลุ่มผู้สร้างนะครับ ก็ได้นำอังคารธาตุของหลวงปู่สิมนะครับ หลวงปู่หลุยนะครับ หลวงปู่สาม หลวงปู่บูพา แล้วก็ครูบาพรหมจักรนะครับ มาเป็นส่วนผสมในการสร้างนะครับ จึงเป็นที่มานะครับ ว่าสมเด็จ ห้า อังคารนะครับ ในส่วนของครูบาอาจารย์ที่ผสมนั้นนะครับ จะมีส่วนผสมของหลวงปู่สิมเยอะหรือมากหน่อยนะครับ เพราะว่าในขณะนั้นนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ครบรอบในการมรณะของหลวงปู่สิมนะครับ ทางวัดถ้ำผาป่องนะครับ จึงต้องการทำบุญฉลองอัฐิของหลวงปู่สิมนะครับ ทางวัดจึงมอบให้ทางผู้สร้างนะครับ มอบพระอัฐิธาตุประมาณเยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณหนึ่งถังใหญ่นะครับ ก็รวมทั้งอัฐิของหลวงปู่สิมอีกจำนวนหนึ่งครับ ซึ่งผู้สร้างได้นำมาสร้างมวลสารรุ่นนี้นะครับ แล้วก็มวลสารรุ่นนี้ก็เป็นที่มาว่ามีพระอังคารพระอังคารธาตุอัฐิธาตุของหลวงปู่สิมเยอะนะครับ ส่วนพระสมเด็จ ห้า อังคารนะครับ จะมีสองพิมพ์นะครับ สองพิมพ์นะครับ สองพิมพ์ข้างหน้านะครับ ข้างหน้า ข้างหน้าตรงเนี้ย ก็จะเป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะ แต่ข้างหลังนะครับ ข้างหลังก็พิมพ์หนึ่งจะเป็นตัวหนังสือนะครับ อีกพิมพ์หนึ่งก็เป็นพระสุธรรมเจดีย์นะครับ ผมจะให้ดูคร่าวๆนะครับ อันนี้ครับคือข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นพระสุธรรมเจดีย์นะครับ ข้างหลังวรลาโภก็จะ คล้ายๆกับเนี่ยครับ คล้ายๆกับเนี่ยครับรุ่นนี้ครับรุ่นนี้ นะครับแล้วแล้วก็มี ข้างหลังก็ แต่ว่ามวลสารก็มีความเข้มข้นแตกต่างกันไปนะครับตั้งแต่สี เทาปกติจนถึงสีดำนะครับเพราะว่าแต่ละรุ่น ทางผู้จัดสร้างนะครับก็ได้มอบให้กับกรรมการบ้างและก็คนที่มี ส่วนร่วมในพิธีขณะนั้นนะครับการรวบรวมมวลสารหรือว่า คณะกรรมการต่างๆนะครับ ส่วนในขณะนั้นธรรมดาครับรุ่นนี้รุ่นรุ่น รุ่นนี้นะครับก็ เช่าหาในหลักร้อยหนึ่งร้อยบาทนะครับในขณะนั้นนะครับ และก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นหลัง ตรงนี้ครับเป็นหลังตัวหนังสือเขียนว่ารุ่นพิเศษ ห้าอังคารนะครับก็จะเป็น เป็นเป็นรุ่นนี้ครับเป็นรุ่นนี้ห้าอังคาร เนี่ยครับเหมือนเป๊ะเดียวกันเลยครับ ห้าอังคารครับ ก็สวยงามนะครับสวยงามมากครับ เนี่ยครับรุ่นต่างๆบางรุ่นเอ่อรุ่นเดียวกันนะครับบาง ที่กรรมการจัดสร้างก็จะมีมีเม็ดพลอยเม็ดพลอยนะครับเหมือนนะครับ เม็ดพลอย มีเม็ดพลอยเพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาจากจันทบุรีนะครับเอาเอาเม็ด พวกพลอยมาให้นะครับแล้วก็บด ผสมใน <coughs> ในพระลงไปนะครับก็ดูสวยงามนะครับ เนี่ยครับมีรุ่นห้าอังคาร สมเด็จห้าอังคารก็มีครับมี มี หลาก หลายเนื้อนะครับแต่ว่าโดยหลักๆก็มีมวลสารของ หลวงปู่ในสายวัดป่า ทั้งห้า ห้าครูบาอาจารย์นะครับมี หลวงปู่สิมนะครับจะเยอะหน่อยนะครับ แล้วก็มีหลวงปู่หลุยครับ มีหลวงปู่สามนะครับมีหลวงปู่ตื้อนะครับมีหลวงปู่ ครูบาธรรมจักรนะครับ ในส่วนพระอังคารชุดนี้นะครับ เห็นเท่าที่ได้ได้ฟังมานะครับพระสมเด็จห้าชุดนี้หลวงปู่ท่านได้อนุญาตนะครับและก็รับรู้เกี่ยวกับการจัดสร้างพระเครื่องครั้งนี้นะครับ ตามข้อมูลนะครับ ท่านได้อธิษฐานจิตนะครับที่กรุงเทพนะครับที่สำนักสงฆ์วังสวนจิตรลดานะครับ เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวนะครับหลวงปู่เหรียญท่านอยู่ที่กรุงเทพบ่อยครั้งนะครับ บ่อยครั้งนะครับ สวยงามนะครับรุ่นนี้ครับ สวยงามนะครับข้างหน้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ รุ่นนี้ก็ที่อยู่ ที่ที่พระเครื่ององค์นี้นะครับก็คือ มีการแช่น้ำมนต์นะครับของหลวงปู่อธิษฐานจิตที่วังจิรดาแล้วก็แช่น้ำมนต์นะครับ องค์นี้ครับส่วนองค์นี้ ส่วนองค์นี้ ก็ เป็นรุ่น ธรรมดานะครับแต่ว่ามีพระจีวรธาตุของหลวงปู่เหรียญอยู่นะครับมีจีวรแล้วก็มี มีเส้นผมมีพระอังคารธาตุนะครับรุ่นนี้สวยงามมาก นะครับทั้ง สองเหรียญนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะนำเสนอพระเครื่องของหลวงปู่เหรียญใน อี พี ต่อไปนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ